สวัสดีครับ อันนี้เป็นโครงการ The Extra นะครับ โครงการ The Extra นี่จะเป็นบ้านตัวอย่างของเรานะครับ ก็จะมีอยู่2แบบ นะครับ แบบที่เป็นแบบไม่มีพื้นที่ด้านข้าง กับแบบที่เป็นมีพื้นที่ด้านข้างนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะฮะ The Extra นี่โครงการไม่ได้เยอะมาก นะครับ อันนี้จะเป็นแบบที่ไม่มีพื้นที่ด้านข้างนะครับ ก็จะมีพื้นที่ด้านหน้าประมาณ เพราะว่าจะบอกขนาดผิดขอโทษที น่าจะประมาณเท่าไหร่เนี่ย3คูณ 3คูณ4ประมาณเนี้ยครับ เนี่ยฮะ อันนี้ผมถ่ายให้ดูก่อน ก็จะมีแค่บริเวณนี้นะครับ ที่จะจัดสวนนะฮะ เนี่ยฮะ อันนี้จากในบ้านออกมาตัวนอกบ้านนะครับ อันนี้นะครับก็จะมีประมาณนี้นะฮะพื้นที่สีเขียวแล้วก็ จะมีพื้นที่ด้านหน้าหน่อยนึง ก็ ลองดูนะครับว่าเผื่อว่ามีการแบบปรับให้มันดูสวยนะครับ ให้ดูแบบดูที่สวยหน่อยนะครับผมครับ ส่วนเรื่องราคาก็ตามแบบเลยครับผมครับ อันนี้นะฮะแบบที่1นะฮะ ส่วนแบบที่2ก็จะเป็นแบบ มีพื้นที่ด้านข้างนะครับ ก็ขนาดส่วนใหญ่ก็จะประมาณนี้เลยอะถ้าเป็นพื้นที่ด้านข้างเนี่ย ก็จะติดริมแบบนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ เนี่ยนะครับ ก็จะมีพื้นที่ด้านข้างอยู่ด้านหน้าหน่อยนึง แล้วก็มีพื้นที่ด้านข้างด้วย นะครับ ให้ดู นะฮะอันนี้นะฮะก็จะมีประมาณนี้ เป็นแบบหลังริมนะครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับทาง ร้านเลยครับว่าออกแบบยังไงได้บ้างให้ดูสวยๆนะครับ ส่วนเรื่องราคาก็อย่างที่แจ้งครับก็ตามแบบเลยครับ ผมตรงนี้ไม่มีปัญหาครับ ราคาสูงราคาแพงก็เดี๋ยวว่ากันอีกทีนึงนะครับผมครับวันนี้ก็ได้งบมาอยู่ครับ แต่ก็ไม่แน่ใจว่า แบบที่ได้กับราคาจะยังไงครับเดี๋ยวผมจะต้องเอาขอใบเสนอราคา แล้วก็แบบที่ได้เนี่ยส่งไปทางเจ้านายอีกทีหนึ่งนะครับผม อันนี้นะฮะอันนี้โครงการ The Extra นะครับ ส่วนอีกโครงการหนึ่งก็มีอีกคลิปหนึ่งเป็นโครงการอภินันท์เดี๋ยวผมส่งให้ทั้ง2ตัวเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ดูแล้วก็คงไม่น่าเยอะเท่าไหร่ นะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณครับ